โอ้โห บอกแล้วว่าให้กรี๊ดดังๆเห็นไหม ขาถึงจะเดินไหว เออโอ้หน้าแดงแล้ว
ลุกลุก
เส้นเลือดในสมองจะแตกแล้วตรงนี้ หล่อร้อนทะลุจอจริง
สุดยอดเลยเสียงกรี๊ด เป็นไงคะ
เดี๋ยว
เคยมาจังหวัดนครปฐมมาก่อนไหมคะ
ครับเคยผ่านมาเฉยครับ ผ่านมาแล้ว แต่พูดถึงก็ยังยังยังไม่ได้เคยมาเที่ยวนะครับยังไม่เที่ยว
ใกล้ๆกันดูหน่อย
ครับ
ใกล้ๆแล้วหล่อไหม ชอบไหม อยากกินไหม
ว้าว โอ
ก่อน้อื่นก่อนอื่นให้แต่ละท่านแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ อ่ะ แต่ละแนะนำตัวสักนิดนึงอ่ะนิกก่อนได้เลย
ครับผมสวัสดีฮะชื่อนิกคุณอาทิตย์
ครับสวัสดีครับโต๊ดอัครรัตน์บุรพีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอายุน้อยกว่าเขาเลยนะครับ
อ่า อายุน้อยกว่าเขาเลย
ผม ผมเทพิทักษ์ครับ รู้ปะอ่ะฮะครับ
อันนี้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามไปแล้ว อันนี้ในบท
ขำอะไรในขำอะไรมองอะไรคะ ยังชอบเขาใช่ไหม
เราไปกันเถอะ
ตรงนี้น่ากลัวมากค่ะไฟฟ้าแรงสูงนะคะนี่ไงสายแดงๆนี่คือ
ชอบใจครับชอบใจใหญ่เลยครับชอบใจเลย
เห็นไหม ลูก ทำงานให้เกียรติกับหมอ
อ่ะตอนนี้รู้จักชื่อกันไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
รับบทอะไร
ครับผมโต๊ดนะครับก็ในเรื่องรับบทชื่อว่าเต๋าครับผม
เต่าค่ะ
จะมีน้องชายคนหนึ่งด้วยครับ
มีน้องชายด้วย
คือเราอะ character เรา